ศิลาซึ่งช่างก่อได้ทอดทิ้งเสีย ได้กลายเป็นศิลามุมเอกแล้ว ครับพี่น้องครับในการก่อสร้างตึกอาคารนะครับในสมัยก่อนนั้นนะครับก็จะต้องมี การที่มีก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับเป็น ก้อนหินที่จะยึดนะครับเป็นก้อนหินก้อนแรกที่จะถูกวางรากฐานลงแล้วก็จะยึดนะครับ โครงสร้างที่อยู่ภายใต้ดินต่างๆไว้ผ่านมาทางก้อนหินก้อนนั้นแต่เข้าใจง่ายๆก็น่าจะหมายถึงการ ตอกเสาเข็มวางรากฐานเสาแรกลงไปแล้วก็เสาอื่นๆนะครับก็จะมายึดนะครับเสาแรกที่ตอกลงไปนั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับศิลามุมเอกจึงเป็น ศิลาก้อนแรกที่ถูกวางรากลงไปก่อนที่ศิลาก้อนอื่นๆหรือจะมาติดยึดกับมันเป็นฐานรากที่สำคัญดังนั้นศิลามุมเอกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการก่อสร้างนะครับตึกรามบ้านช่องในสมัยนั้นและรวมทั้งในสมัยนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับก้อนหินหรือศิลาที่เป็นเศษแตกนะครับที่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็ช่างก็จะไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ช่างก็จะเป็นไงฮะ โยนทิ้งไม่ได้มีประโยชน์ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงนะครับพระเยซูนะครับซึ่งเป็น ศิลามุมเอกพระเยซูเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับโลกนี้นะครับแต่คนยิวนั้นไม่เห็นคุณค่าพระเยซูโยนพระเยซูทิ้ง เหมือนกับพระเยซูเป็นอิฐที่แตกที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วลืมว่าพระเยซูเป็นรากฐาน นะครับของคริสตจักรแต่โยนพระเยซูทิ้งปฏิเสธพระเยซูทิ้ง ทั้งที่พระเจ้า ได้ทรงกำหนดไว้แล้วว่าพระเยซูคือพระผู้ไถ่ที่มีค่าที่สุดตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกอันพระเยซูจึงถูกกำหนดให้มีค่าโดยพระเจ้าก่อนแต่ถูกกำหนดให้ไร้ค่าจากมนุษย์ในภายหลังมนุษย์หลายคนในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะชาวยิวแต่หลายประเทศหลายชนชาติก็เป็นฮะปฏิเสธพระเยซูไม่ยอมรับพระเยซูไม่เชื่อในพระเยซูปฏิเสธว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าปฏิเสธว่าพระเยซูไม่ใช่ศิลามุมเอกปฏิเสธว่าพระเยซูไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็ นี่คือทำให้เขาได้พลาดโอกาสไปนั่นคือตัวอย่างของ การที่ มีสิ่งที่ดีมีสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ในมือแล้วกลับโยนทิ้งไปชาวยิวมีสิ่งที่ดีมีสิ่งที่คุณค่าอยู่ในมือก็คือพระเยซูแต่แทนที่เขาจะรับเชื่อพระเยซูเป็นคริสเตียนนะครับ เขากลับปฏิเสธพระเยซูและไม่ยอมรับพระองค์เขามีสิ่งที่ดีอยู่กับตัวแต่เขาไม่เห็นคุณค่าเขาทิ้งสิ่งที่ดีนั้นไปพี่น้องครับเป็นไปได้ไหมครับว่าเราเองอาจจะทำผิดพลาดเหมือนกับคนยิวในสมัยนั้นที่ทิ้งพระเยซูนะครับไปนะครับปฏิเสธพระเยซู เป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะมีสมาชิกบางคนนะครับที่พระเจ้าอาจจะเรียกเขาอาจจะเลือกเขาที่ให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เกิดผลมากในอนาคต แล้วก็สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องผ่านการสร้างสาวกของเราซึ่งเป็นผู้นำแต่ถ้าเกิดเราไม่มีสายตาฝ่ายวิญญาณและมองเขาแต่เพียงภายนอกนะครับเห็นว่าเขามีบุคลิกที่ไม่ดีเขาพูดไม่เก่งพูดติดอ่างเขาไม่ค่อยมีการศึกษาเขาเป็นคนแปลกๆแล้วเราก็คิดว่าเขานั้นไม่น่าจะเป็นผู้นำได้เราปฏิเสธไม่ยอมใช้เวลาสร้างสาวก กับเขาเพราะเรามองดูภายนอกแล้วใช่ไหมครับเรารู้สึกว่าคนนี้ไม่น่าจะเหมาะที่จะเราจะใช้เวลาด้วยจะเสียเวลาเราไปเปล่าๆเราก็เลยปฏิเสธไม่ใช้เวลา ถ้า คนคนนั้นเป็นคนที่พระเจ้าทรงเรียกเขาไว้ว่าจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีในอนาคต แต่เราปฏิเสธเราไม่ใช้เวลาสร้างเขาก็จะเหมือนกับเราได้ปฏิเสธศิลามุมเอกนะครับเปรียบเทียบนะครับเหมือนกับคนยิวปฏิเสธพระเยซูสิ่งที่มีค่าเราก็จะปฏิเสธสมาชิกคนนั้นที่มีค่าเราก็จะสูญเสียผู้นำที่ดีซึ่งควรจะเป็นผู้นำในอนาคตไป อย่าให้นะครับ รูปกายภายนอกนะครับที่อาจจะบางคนอาจจะไม่มีอะไรน่าสนใจการศึกษาอาจจะไม่ดีพูดจาอาจจะไม่คล่องนะครับ มาตัดสินใจทำให้เราไม่อยากใช้เวลาสร้างสาวกคนนั้นมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรในใจอย่าถูกหลอกลวงด้วยบุคลิกภายนอกที่ดีที่เนียบซึ่งเป็นมืออาชีพซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานฝ่ายโลกที่เรามองนะครับว่าคนคนนี้น่าจะเหมาะสมที่เราจะสร้างนะครับดาวิดนะครับเขาเมื่อดูจากรูปกายภายนอกแล้วเขาไม่เหมาะเลยที่จะเป็นกษัตริย์ร่างกายก็นะครับไม่ได้ใหญ่โตไม่ล่ำสันเหมือนกับซาอูลนะครับเหมือนกับกษัตริย์ในสมัยนั้นที่เป็นนักรบต้องมีร่างกายกำยำล่ำสันนะครับที่จะนำกองทัพได้แต่ดาวิดเป็นคนร่างกายอรชรอ่อนแอนบอบบางแล้วก็ไม่ได้เป็นอยู่ในสายตาของพ่อแม่และของครอบครัวเลยนู่นถูกเลี้ยงแกะอยู่ที่ชายทุ่ง แต่ พระเจ้ามองไม่เหมือนกับมนุษย์มองมนุษย์มองที่รูปกายภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรในใจดังนั้นเราควรจะหัดที่จะมองนะครับคนที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับสมาชิกในคริสตจักรของเราเราควรจะมีมุมมองเหมือนพระเจ้าอย่ามีมุมมองเหมือนชาวโลกดูซิว่า คนคนนั้นเป็นคนที่จะเป็นสิ่งที่เป็นผู้นำในอนาคตเขาเป็นศิลาที่ดีที่เราควรจะหยิบมาสร้างหรือไม่นะครับ อย่าลืมนะครับว่า บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะมองว่าเขาใช้ไม่ได้เขาไม่เป็นประโยชน์แต่ว่าเมื่อเราได้หยิบเขามาสร้างชีวิตมาสร้างสาวกของเขาอย่างสัตย์ซื่อเขาอาจจะ กลายเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ทำงานประสบผลสำเร็จอย่างมากมายเป็นไปได้ไหมครับว่าก้อนหินบางก้อนที่เราทิ้งไปนั้นมีศิลามุมเอกรวมอยู่ด้วยเป็นไปได้ไหมครับว่าผู้นำบางคนที่ปฏิเสธที่จะใช้เวลาที่ปฏิเสธที่จะสร้างสาวกเขานั้นจะมีศิษยาภิบาลที่เข้มแข็งโบสถ์ใหญ่โตในอนาคตอยู่ด้วยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีสายตาของพระเจ้ามีสายตาฝ่ายวิญญาณในการมองอย่าถูกหลอกลวงนะครับด้วยภายนอกที่อาจจะ มีทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้จำเรื่องของชาวกิเบโอนได้ไหมครับที่มาหลอกลวงคนยิวมาหลอกลวงผู้นำคือโยชวาบอกว่าตนเองนั้นอยู่ไกลมากเดินทางมาเสื้อผ้าเก่าๆเพราะเอาไปทำให้เก่าอาหารขึ้นลาเพราะเอาไปทำให้ขึ้นลาเพื่อจะมาหลอกลวงโยชวาและคนอิสราเอลว่าเขานั้นอยู่ห่างไกลเป็นประเทศที่อยู่ห่างไกลจากที่นี้มากเพราะว่าพระเจ้า ไม่ให้คนอิสราเอลนะครับ ทำพันธสัญญาหรือผูกไมตรีกับคนในคานาอันคนกิเบโอนก็เลยมาหลอกลวงโยชวานะครับและคนอิสราเอลแต่งตัวชุดเก่าๆนะครับมาเพื่อจะบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะเขาอยู่ไกลมากทำพันธสัญญากับเขาได้ ในที่สุดก็ไปทำพันธสัญญากับเขาแล้วก็มารู้ภายหลังว่าเขาอยู่ในดินแดนคานาอันนั่นเองอันนี้ถูกหลอกด้วยอะไรครับด้วยรูปกายลักษณะท่าทางภายนอกดังนั้นเราต้องระมัดระวังนะครับมองคนเหมือนที่พระเจ้ามองพระเจ้ามองภายในจิตใจภายในท่าทีภายใน พระองค์ไม่ได้มองรูปกายภายนอกบางคนท่าทางบุคลิกภายนอกดูเหมือนดีเอาจริงเอาจังแต่ปรากฏว่าจิตใจไม่ถูกต้องกับพระเจ้าดังนั้นให้เรามีมุมมองเหมือนที่กับพระเยซู มีมุมมองอาเมนไหมครับมองไปรอบๆตัวของเรานะครับสมาชิกในโบสถ์ของเราที่เราอาจจะรู้สึกว่าจะใช้การไม่ได้บางคนในนั้นอาจจะเป็น ศิลามุมเอกหมายความว่าเป็นคนที่จะเป็นผู้นำที่ดีในอนาคตของเรา ถ้าเราได้ใช้เวลาสร้างสาวกเขาอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้รู้ว่าเราต้องมีสายตาเหมือนกับพระเจ้า พระเจ้าอาจจะกำหนดใครบางคนในทีมงานของเราในคริสตจักรของเราไว้แล้วว่าถ้าคนเหล่านั้นถูกสร้างสาวก อย่างสม่ำเสมอจากเราเขาจะกลายเป็นผู้นำเป็นทีมผู้นำของเราจะกลายเป็นศิษยาภิบาลที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่าให้เรามองด้วยรูปลักษณะภายนอกของเขาการศึกษาของเขาพื้นภูมิครอบครัวของเขาหรือบุคลิกของเขาภายนอกเท่านั้นแต่เราอธิษฐานถามพระเจ้าว่าใช่คนนี้หรือเปล่าที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ให้เป็นผู้นำของเราในอนาคตใช่คนนี้หรือเปล่าที่เราจะสละเวลาของเราในการสร้างเขาให้เป็นสาวกของพระองค์ขอขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับ เราจะออกคำสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของคนที่ฟังมานาจานใหญ่อยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นโรคใดๆก็ตามและไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามเพราะว่าสิทธิอำนาจไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางอาเมนไหมครับพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกไปจากร่างกายของคนที่เป็นทุกคนโรคโควิดโรคเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดที่หัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาโรครูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นโรคกระเพาะอาหารเป็นโรคลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ กรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดในร่างกายมะเร็งทุกจุดในร่างกายโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาเราขอสั่งให้โรคดังกล่าวออกไปจากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้ ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านมีความเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
เมน อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข